บุญนี้จงนำสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธญาณก็ยังประโยชน์เกื้อกูลยัง
เออมาน้องดินด้วยแต่ว่าเนาะ
และก็เราประโยชน์ต่อตนและคนทั้งหลายด้วยเถิด
เขาไม่เข้าได้ใช่ไหมกัน ก็มีจะ
สา
ไปอยู่นู่นไปห้องเหรอ
อ๋อ
กระป๋องเปล่าทางนี้ กระป๋องปูนทางนี้ อันนี้หลวงปู่อะไรคะ
องค์นี้หลวง
หลวง
ปู่ทวด ค่ะ
อันนี้หลวงปู่ทวดอ่ะ หลวงปู่ดูทางนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่หลวงปู่ดู นี่หลวงปู่ทวด
เนี่ยเลย
ว่าเก่งด้วย
เมื่อกี้พระอาจารย์เขาบอกไงเขาบอกว่าหลวงปู่ดูอยู่ทางนี้
อ๋อคุณจำได้เลย
เขาบอกหลวงปู่ดูเนอะทางนี้เขาบอก หลวงปู่ทวด
พวกเราบรรจุแล้วเด้อจะปิดแล้วทีนี้นะนี่ดูนี่ก่อนนะหยุดนั้นสักนิดนึงเป็นสักขีพยานกันเนี่ยสาธุนะพวกเราได้ร่วมบรรจุแล้วนะคราวนี้มีพระบรมสารีริกธาตุที่เราได้ถวายงานแล้วเป็นพระบรมสารีริกธาตุแท้ๆเลยนะ โอกาสยากมากขอให้พวกเราปลื้มใจจำวันนี้จำบุญนี้ไว้ และเป็นเครื่องระลึกถึงเวลาตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไรให้นึกถึงบุญนี้ว่าเราได้เคยทำบุญนี้หากไม่เหลือบากกว่าแรงบุญนี้ช่วยสงเคราะห์เราด้วยเถอะนะนั่นแหละสาธุ
สาธุ
ขอให้ ข้าพเจ้านายธารินกระแสโทพร้อมด้วยนางสาวสารพัฒน์ชุ่มศรีดา ท่านดรสุรชัยพร้อมด้วยภรรยา
นางสุพัฒน์อังคณา
ขอจงเป็นสักขีพยานแก่ข้าพเจ้าที่ได้กล่าวขึ้นมาว่าข้าพเจ้าผู้นี้ปรารถนาพระโพธิญาณ ในเดินทางในสังสารวัฏอันยาวไกลขอจงสาธุการพร้อมๆกันเถิด
สาธุสาธุสาธุ
มา